กราบเรียนท่านอาจารย์ที่เคารพ ดิฉันและคณะจะมานำเสนองานเรื่อง ความรับผิดเพื่อละเมิดและค่าสินไหมทดแทน โดยมีอาจารย์ธนวัฒน์ พิสิทธิ์จินดาเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับคำว่าละเมิด ละเมิดคือ การกระทำโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่อต่อบุคคลภายนอก โดยผิดกฎหมายเป็นเหตุให้เขาเสียหายแก่ชีวิตก็ดี แก่ร่างกายก็ดี อนามัยก็ดี เสรีภาพก็ดี ทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดี กฎหมายถือว่าผู้นั้นทำละเมิดจะต้องรับผิดชอบชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการละเมิดนั้น ตามประมวลกฎหมายแพ่งมาตรา สี่สองศูนย์ ค่ะ ความรับผิดเพื่อละเมิด หนึ่ง การกระทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมาย ซึ่งหมายถึงการประทุษกรรม กระทำต่อบุคคลโดยผิดกฎหมายด้วยอาการฝ่าฝืนต่อความหมายที่ห้ามไว้หรือละเว้นไม่กระทำในสิ่งที่กฎหมายบัญญัติให้กระทำ หรือตนมีหน้าที่ตามกฎหมายจะต้องกระทำโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่อ เป็นต้นว่า ฆ่าเขาฆ่าเขาตาย ทำร้ายร่างกายเขา ขับรถโดยประมาท ชนคนตาย และทรัพย์สินของเขาเสียหาย สอง กระทำโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่อ กระทำโดยจงใจ คือ การกระทำโดยรู้สำนึกและในขณะเดียวกันก็รู้ว่าจะทำให้เขาเสียหาย เช่น เจตนาฆ่าหรือเจตนาทำร้าย อย่างไรก็ดี การกระทำโดยจงใจในเรื่องละเมิด ถือหลักบางเบากว่าทางอาญา ในเรื่องละเมิดบางกรณีไม่ผิดในทางอาญา แต่เป็นละเมิดที่ต้องชดใช้ค่าเสียหายแก่เขา เช่น จำเลยรื้อห้องน้ำห้องครัว ซึ่งโจทก์ปลูกล้ำออกไปนอกที่เช่าของวัด โดยวัดต้องการจะขุดคู ได้บอกให้โจทก์รื้อแล้วโจทก์ไม่ยอมรื้อ การที่จำเลยรื้อแล้วกองไว้หลังบ้าน มิได้เจตนาชั่วร้ายทำให้ทรัพย์ของโจทก์อันตรายเสียหาย ไม่เป็นความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ แต่เป็นละเมิด เพราะรู้ว่าเพราะรู้แล้วว่าการรื้อนั้นจะทำให้ทรัพย์ของโจทก์เสียหาย ตามฎีกาที่ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด ถึง หนึ่งหกหนึ่งแปด ทับ สองพันห้าร้อย ค่ะ สาม ทำให้บุคคลอื่นเสียหาย โดยปกติผู้กระทำต้องรับผิดเฉพาะการกระทำของตนแต่อย่างไรก็ดี ในเรื่องละเมิดถ้าได้มีการกระทำละเมิดร่วมกัน หรือแม้มิได้ร่วมกันแต่เป็นผู้ยุยง ส่งเสริมหรือช่วยเหลือในการกระทำละเมิด ดังนี้บุคคลเหล่านี้จะต้องร่วมรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ความเสียหายนั้นตามประมวลกฎหมายแพ่งมาตรา สี่สองสาม ในบางกรณีแม้จะไม่ได้ร่วมกระทำละเมิดหรือยุยงส่งเสริม หรือช่วยเหลือในการกระทำละเมิด แต่กฎหมายบัญญัติให้ต้องร่วมรับผิดกับผู้ละเมิดได้แก่กรณีดังต่อไปนี้ค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ สามจุดหนึ่ง ค่ะ นายจ้างต้องรับผิดชอบกับลูกจ้างในผลแห่งการละเมิด ซึ่งลูกจ้างได้กระทำไปในทางการที่นายจ้างนั้น ประมวล กฎหมายแพ่งมาตรา สี่สามสอง ค่ะค่ะ สามจุดสอง นะคะ ตัวการต้องรับผิดกับตัวแทนในผลละเมิด ซึ่งตัวแทนได้กระทำไปภายในขอบอำนาจแห่งฐานะตัวแทน ประมวลกฎหมายแพ่งมาตรา สี่สองเก้า สามจุดสาม ค่ะ มารดา บิดาของผู้เยาว์หรือผู้อนุบาลของผู้วิกลจริตจะต้อง ร่วมรับผิดในผลละเมิดที่ผู้เยาว์หรือผู้วิกลจริตกระทำเว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่า ได้ใช้ความระมัดระวังตามความสมควรแก่หน้าที่ดูแลแล้ว ตามประมวลมาตรา มาตรา สี่สองเก้า ค่ะ ค่ะ สามจุดสี่ นะคะ ครูบาอาจารย์ นายจ้างหรือบุคคลอื่น ซึ่ง รับดูแลบุคคลผู้ไร้ความสามารถอยู่เป็นนิจ เป็นชั่วครั้งชั่วคราว จะต้องรับผิดร่วมกับผู้ไร้ความสามารถในการละเมิด ซึ่งเขาได้กระทำลงในระหว่างที่อยู่ในความดูแลของตน ถ้าหากพิสูจน์ได้ว่าครูบาอาจารย์ นายจ้างหรือบุคคลอื่นมิได้ใช้ความระมัดระวังตามความสมควร ตามประมวล กฎหมายแพ่งมาตรา สามสี่ศูนย์ ค่ะ ค่ะ สามจุดห้า นะคะ เจ้าของสัตว์หรือบุคคลผู้รับเลี้ยง รับรักษาไว้แทนเจ้าของต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนค่ะ ให้ฝ่าย ให้แก่ฝ่ายที่ต้องเสียหายอันเกิดจากสัตว์ เว้นแต่พิสูจน์ได้ว่าตนได้ใช้ความระมัดระวังอันสมควรแก่การเลี้ยงการรักษาตามชนิดค่ะ และวิสัยของสัตว์หรือตามพฤติการอย่างอื่นหรือต้องพิสูจน์ได้ว่าความเสียหายนั้นย่อมเกิดขึ้น ได้ โดยใช้ความระมัดระวังถึงเพียงนั้นตามประมวลมาตรา สี่สามสาม ค่ะ ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ผลที่เกิดขึ้นสัมพันธ์กับการกระทำค่ะ เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างการกระทำและผลต้องพิจารณาสองประการได้แก่ หนึ่ง ผลที่เกิดขึ้นเป็นผลมาจากการกระทำของจำเลยหรือไม่ เหตุในความเป็นจริงค่ะ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ผลที่เกิดขึ้นเป็นผลมาจากการกระทำของจำเลย หรือความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้นมีความสัมพันธ์กับการกระทำของจำเลย เท่ากับละเมิดค่ะ หนึ่งจุดสอง ค่ะ ผลที่เกิดขึ้นไม่เป็นผลมาจากการกระทำของจำเลย หรือความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้นไม่มีความสัมพันธ์กับการกระทำของจำเลย เท่ากับไม่ละเมิดค่ะ ค่ะ สอง นะคะ หากผลที่เกิดขึ้นมาจากการกระทำของจำเลย จำเลยต้องรับผิดในความเสียหายที่เกิดขึ้น จากการกระทำละเมิดมากน้อยเพียงใด ขอบเขตในการรับผิดเท่ากับเมื่อเป็นการกระทำละเมิดแล้ว ผู้กระทำจะต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเพียงใด และคิดคำนวณโดยวิธีใด ซึ่งการคำนวณค่าสินไหมทดแทนต้องพิจารณาบทบัญญัติว่าด้วยเรื่องค่าสินไหมทดแทน ตามมาตรา สี่สามแปด ถึงมาตรา สี่สี่เจ็ด ค่ะ เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างการกระทำและผลมีทฤษฎีสองทฤษฎีค่ะ ที่นำมาประกอบการพิจารณานะคะ ค่ะ ได้แก่ หนึ่ง ทฤษฎีเงื่อนไขหรือทฤษฎีผลโดยตรง หรือทฤษฎีความเท่ากันแห่งผลมีหลักการอยู่ว่า ถ้าไม่มีการกระทำความเสียหายย่อมไม่เกิด เท่ากับความเสียหายที่เกิดขึ้นเป็นเงื่อนไขของการกระทำค่ะ เท่ากับละเมิดค่ะ ฎีกาที่ หนึ่งสี่สามหนึ่ง ทับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ค่ะ จำเลยขับรถโดยประมาทชนรถของโจทก์ ปรากฏว่ารถของโจทก์ไปกระแทกกับเสาไฟฟ้า ทำให้ทรัพย์สินในรถกระเด็นกระเด็นกระจาย ไปและมีคนมาลักทรัพย์สินเหล่านั้นไป เช่นนี้จำเลยต้องรับผิดในทรัพย์สินที่หายไปหรือไม่เท่ากับรับผิดนะคะ ค่ะ เพราะหากโจทก์ไม่ขับรถโดยประมาทชนรถของโจทก์ รถก็ไม่ไปกระแทกกับเสาไฟฟ้า ทรัพย์สินในรถก็จะไม่กระจายและไม่หายไปตามทฤษฎีเงื่อนไขหรือผลโดยตรงค่ะ ค่ะ ทฤษฎีที่สองนะคะ ก็คือทฤษฎีมูลเหตุเหมาะสมมีหลักว่า ความเสียหายที่จำเลยจะต้องรับผิดจะต้องเป็นความเสียหายที่ตามปกติควรจะเกิดหากเป็นความเสียหายที่ตามปกติไม่ควรเกิด แล้วจำเลยไม่ไม่รับผิดค่ะ ตัวอย่างนะคะ จำเลยใช้มีดแทงแขนผู้ตายหนึ่งครั้งได้รับบาดเจ็บ ญาติของผู้ตายพาผู้ตายส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษาตัวค่ะ ระหว่างที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลปรากฏว่ามีนายหนึ่งมาวางเพลิงทำให้โรงพยาบาลเกิดเพลิงไหม้ทั้งหลังค่ะ และทำให้ผู้ตายถูกคลอกถึงแก่ความตายค่ะ ค่ะก็จะเห็นได้ว่า ผลที่เกิดขึ้นนะคะคือ ความตายเป็นความเสียหายที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น เพราะไม่สามารถคาดหมายได้ค่ะเป็นเหตุสอด สอดแทรกนะคะที่มาตัดความสัมพันธ์ระหว่างการกระทำของจำเลยและผลสุดท้ายก็คือความตายของผู้ตายนั่นเองค่ะ
ค่าสินไหมทดแทน ค่าสินไหมทดแทนอันเกิดจากการละเมิด ซึ่งที่ได้รับความเสียหายจะพึงได้รับนั้น ถ้าตกลงกันไม่ได้ก็ต้องดำเนินการฟ้องร้องต่อศาล ศาลจะเป็นองค์กรกำหนดค่าสินไหมทดแทน โดยจะวินิจฉัยตามควรแก่พฤติการและความร้ายแรงแห่งการละเมิด ปพพ ม สี่สามแปด หลักทั่วไปโดยปกติค่าสินไหมทดแทนได้แก่การคืนทรัพย์สิน อันผู้เสียหายต้องเสียไปเพราะการละเมิดหรือใช้ราคาทรัพย์สิน รวมทั้งค่าเสียหายอันพึงบังคับให้ใช้เพื่อความเสียหายอย่างใดๆ อันได้ก่อขึ้นนั้นด้วย หนึ่ง ค่าสินไหมทดแทนในกรณีที่ทำให้เขาถึงตาย ผู้ทำละเมิดต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนดังนี้ หนึ่ง ค่าปลงศพและค่าใช้จ่ายอันจำเป็นอย่างอื่น เช่น ค่ารถบรรทุกศพ ค่าโลงศพ ค่าธรรมเนียมที่ต้องจ่ายให้วัด ค่าดอกไม้ ค่าใช้จ่ายในการบำเพ็ญกุศล สอง ค่าขาดไร้อุปการะต้องเป็นกรณีค่าขาดอุปการะตามกฎหมาย เช่น บิดามารดา มีหน้าที่อุปการะเลี้ยงดูบุตรผู้เยาว์บุตรมีหน้าที่อุปการะเลี้ยงดูบิดามารดาเป็นต้น สาม ค่าขาดแรงงาน ถ้าผู้ตายมีความผูกพันตามกฎหมาย จะต้องทำการงานให้เป็นคุณแก่บุคคลภายนอก แก่ครัวเรือน หรืออุตสาหกรรมของบุคคลภายนอก ผู้ทำละเมิดจะต้องชดใช้ค่าขาดแรงงานให้แก่บุคคลภายนอกด้วย สี่ ถ้ายังไม่ตายทันที เรียกค่ารักษาพยาบาลและค่าประโยชน์ทำมาหากินได้เพราะไม่สามารถประกอบการงานได้ สอง ค่าสินไหมทดแทนในกรณีทำให้เขาเสียหายแก่ร่างกายหรืออนามัยผู้ทำละเมิด ต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่ผู้เสียหาย หนึ่ง ค่ารักษาพยาบาลและค่าใช้จ่ายอันจำเป็น สอง ค่าขาดประโยชน์ทำมาหาได้ในระหว่างเจ็บป่วย สาม ค่าเสียหายเพื่อการที่เสียความสามารถประกอบการงานทั้งเวลาปัจจุบันและอนาคต เช่น ผู้เสียหายถูกทำร้ายร่างกายจนพิการไม่สามารถประกอบการงานได้ สี่ ค่าเสียหายที่ขาดแรงงานในครัวเรือนหรืออุตสาหกรรมของคนภายนอก ห้า ค่าเสียหายอย่างอื่นอันมิใช่ตัวเงิน เช่น ค่าสินไหมที่ต้องตัด ขาหน้าเสียโฉมติดตัว ขาพิการ ค่าเสียอนามัยที่ต้องนอนทรมานเป็นต้น อายุความค่าสินไหมทดแทนมาตรา สี่สี่แปด สิทธิเรียกร้อง ค่าเสียหายอันเกิดแต่มูลละเมิดนั้น ท่านว่าขาดอายุความเมื่อพ้นปีหนึ่ง นับแต่วันที่ผู้ต้องเสียหายรู้ถึงการละเมิดและรู้ตัวผู้จะพึงต่อพึงต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนหรือเมื่อพ้นสิบปีนับแต่วันทำละเมิด แต่ถ้าเรียกร้องค่าเสียหายในมูลอันเป็นความผิดมีโทษตามกฎหมายลักษณะอาญา และมีกำหนดอายุความทางอาญายาวกว่าที่กล่าวมานั้น ไซร้ท่านให้เอาอายุความที่ ที่ยาวกว่านั้นมาบังคับ
ครับ เราก็มาดูสไลด์ต่อไปกันเลยนะครับ หลักการไล่เบี้ยนะครับ ก็มาตรา เก้า แห่งพระราชบัญญัติความรับผิดชอบทางละเมิดเจ้าหน้าที่ พอศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า บัญญัติอายุความในการใช้สิทธิไล่เบี้ยว่า ถ้าหน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ใช้เงินค่าสินไหมทดแทนแก่ผู้เสียหาย สิทธิที่จะเรียกให้อีกฝ่ายหนึ่งชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ตนให้มีกำหนดอายุความหนึ่งปีนับตั้งแต่หน่วยงานรัฐหรือเจ้าหน้าที่ที่ได้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนนั้นแก่ผู้เสียหาย ซึ่งอาจจะแยกผู้ใช้สิทธิการไล่เบี้ยได้สองประเภทดังนี้นะครับ ประเภทที่หนึ่งนะครับ <coughs> เจ้าหน้าที่ใช้สิทธิไล่เบี้ย ก็คือเป็นกรณีที่หน่วยงานของรัฐจะต้องรับผิดชอบชดใช้ค่าสินไหมทดแทน จากการกระทำละเมิดของเจ้าหน้าที่ โดยจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง แต่เจ้าหน้าที่ผู้กระทำละเมิดได้ชดใช้ค่าเสียหายให้แก่ผู้เสียหายไปแล้ว เจ้าหน้าที่ดังกล่าวก็จะ <coughs> ก็ชอบที่จะได้รับชดใช้เงินค่าเสียหายจำนวนดังกล่าวคืนจากหน่วยงานรัฐ และหากเจ้าหน้าที่ที่ได้ใช้สิทธิเรียกเงินตามจำนวนดังกล่าวแล้ว หน่วยงานของรัฐก็จะต้องดำเนินการภายในหนึ่งปีนับตั้งแต่วันที่เจ้าหน้าที่ได้ชดใช้แก่ผู้เสียหายแล้วตามมาตราเก้านั่นเองครับ ประเภทที่สองนะครับ หน่วยงานรัฐใช้สิทธิไล่เบี้ยนะครับ เป็นกรณีที่หน่วยงานรัฐได้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนจากการกระทำละเมิดของเจ้าหน้าที่ ที่ อืม ได้ชดใช้ให้กับผู้เสียหายไปแล้ว และปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ดังกล่าวกระทำละเมิดนะครับ โดยจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง และได้กำหนดจำนวนเงินที่เจ้าหน้าที่ต้องรับผิดชอบตามมาตราแปดแล้ว หน่วยงานรัฐมีสิทธิเรียกให้เจ้าหน้าที่ชดใช้เงินคืนได้โดยมีอายุความนับหนึ่งปีตั้งแต่วันที่หน่วยงานของรัฐได้ชดใช้ค่าเสียหายให้แก่ผู้เสียหายครับ